สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่าน มาดูวิธีการถอดตัวกรองฝุ่นหรือตัวฟิลเตอร์ของแอร์ยี่ห้อ samsung นะครับมาล้างด้วยตนเองนะครับ บางทีเราใช้งานไปสักพักนะครับนี่ครับตันฝุ่นอย่างนี้นะครับ เราอยากจะล้างเองยังไม่ถึงขวบที่ต้องจ้างช่างมาล้างนะครับมาดูกันนะครับ แอร์รุ่นนี้เป็นรุ่น เอ เอช หนึ่งสาม ที เอส คิว นะครับขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ แอร์ samsung รุ่นนี้ฟิลเตอร์จะอยู่ติดกับตัวปิดฝาบนหรือตัวเคสฝาบนนะครับตัวนี้นะครับ โดยวิธีการถอดนะครับยก ขึ้น ทางซ้ายและทางขวาขึ้นพร้อมกันนะครับสองมือนะครับ นี่นะครับงัดขึ้นนะครับ อันนี้ผมใช้มือเดียวนะครับมือหนึ่งถือกล้องนะครับ แล้วก็พองัดขึ้นเสร็จก็ดันขึ้นแล้วก็ยกออกมาเลยครับจะเห็นตัวฟิลเตอร์อยู่ข้างในนะครับ หรือตัวกรองฝุ่นนะครับนี่นะครับ ต้องยกฝาหน้าออกก่อนนะครับ ฝาหน้าหรือฝาบนที่ปิด อยู่ในคอยล์เย็นนะครับวิธีเอาฟิลเตอร์ออกก็ งัดออกจากร่องนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่นะครับ ตันฝุ่นเยอะเลยนะครับ เวลาเราฉีดเราก็ต้องฉีดจากด้านโค้งออกไปนะครับฝั่งนี้โค้งนี่ครับ เพราะว่าฝั่งนูนจะรับเป็นตัวรับฝุ่นก่อนนะครับ ใช้น้ำจากสายยางหรือใช้ปั๊มแรงดันสูงก็ได้ครับ แต่ผมจะใช้ปั๊มแรงดันสูงครับนี่ครับฉีดจากด้านโค้งออกไปก่อนนะครับ นี่ครับวิธีการฉีดล้างนะครับนี่ครับ ไม่ต้องใช้แปรงมาขัดนะครับ ใช้น้ำสะอาดฉีดเลยนะครับนี่นะครับ พอฉีดด้านโค้งสะอาดเสร็จเราก็ฉีดด้าน ด้านนูนนะครับที่เป็นตัว รับฝุ่นด่านแรกนะครับ กรณีที่เราจะเอาฟิลเตอร์มาล้างนะครับก็ ถ้าเปิดแอร์ใช้งานทุกวันนะครับก็ หนึ่งถึงสอง เดือนก็ได้นะครับล้างหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าบ้านหลังไหนฝุ่นไม่เยอะก็ สองถึงสาม เดือนก็ได้ครับถ้าบ้านหลังไหนเปิดทุกวันแล้วฝุ่นเยอะก็ ทุกหนึ่งเดือนนะครับ พอเราล้างฟิลเตอร์เสร็จเราก็สะบัดให้แห้งนะครับ แล้วก็ มาล้างตัว เคสหรือตัวปิดฝาบน หรือฝาหน้านะครับต่อนะครับให้สะอาดนะครับนี่นะครับ จะได้ไม่มีฝุ่น เข้าไปในตัวคอยล์เย็นเรานะครับ พอเราล้างเสร็จตัวนี้เราก็เช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็เป็นการประกอบนะครับ ประกอบก็ง่ายๆนะครับประกอบฟิลเตอร์นะครับ จะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาขนาดเท่ากันนะครับใส่ข้างไหนก็ได้นะครับ เวลาเราใส่เราก็ใส่ นี่นะครับ ให้เข้าล็อกข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็ดัน ดันขึ้นข้างบนนะครับเพื่อจะให้ลงล็อกข้างล่างนะครับเท่านี้เองนะครับ เห็นไหมครับ ให้เข้าล็อกบนก่อนแล้วก็ ดันขึ้นข้างบนแล้วค่อยเข้าล็อกล่าง แต่วิธีเอาออกก็ดันขึ้นข้างบนนะครับ ดันขึ้นข้างบนให้หลุดล็อกแล้วค่อยดึงเอาฟิลเตอร์ออกมานะครับถ้าวิธีเอาออกนะครับ อย่างเอาเข้าก็ ดันให้ลงเข้าล็อกข้างบนนะครับแล้วก็ ดันขึ้นมาอีกแล้วก็จะลงล็อกข้างล่างเองนะครับ พอใส่ฟิลเตอร์เสร็จก็เอา ฝาปิดหน้ามาใส่นะครับ นี่ครับจะมีร่องอยู่นะครับร่องอยู่บนแอร์ต้องดูนะครับเห็นไหมครับต้องให้ลง ต้องให้เขี้ยวลงร่องสองร่องนี่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ พอลงร่องฝั่งซ้ายฝั่งขวาเสร็จเราก็ดัน ดันเข้าเลยนะครับพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวก็จะลงล็อกเองนะครับ นี่จับมือเดียวนะครับแล้วก็มือหนึ่งจับกล้องนะครับก็เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ พอลงล็อกเสร็จเราก็ดันเข้าเลยนะครับดันข้างบนเข้าก่อนนะครับ เราก็จะได้ล็อกของ เขาเองนะครับ นี่นะครับ ดันเข้าเลยนะครับ นี่เข้าเข้าแล้วนะครับ ดันฝั่งซ้ายฝั่งขวาเข้าแล้วก็เอาดันตัวข้างหน้าเข้านะครับทีนี้ก็จะเข้าล็อกแล้วนะครับ ง่ายๆอย่างนี้นะครับ พอบ้านแม่บ้านก็ถอดมาทำความสะอาดล้างเองได้นะครับ ใช้งานแอร์ทุกวันก็ ถ้าฝุ่นเยอะก็ทุกเดือนนะครับถ้าไม่เยอะก็สักสองเดือนถึงสามเดือนก็ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดี